อันนี้ช่วงสุดท้ายแล้ว อีกหนึ่งกิโลจะถึงทางราบ ใช่ไหมคะ <laughs> ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ
ตอนทางลาบ มันเป็นเหมือนตอน ทางลาบภูกระดึงตรงทางก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นหนูจะตีลังกา
หลัง เออไปตีลังกาข้างบน ไป
ตีให้เขาดู
ตีลังกาขึ้นไปข้างบนให้พ่อดูดินี่ ตีลังกาขึ้นไปเลยไป
ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> อะไร
ถ้าหนูตีลังกาเก่งที่สุดในห้องแล้ว
เออ
ใช่พ่อหนูสอนเพื่อนๆทุกคน
<laughs> สอนเพื่อนตีลังกา
ตีลังกาแค่เล่นใช่ไหมแล้วเพื่อนบอกว่า
นี่ขากลับหนู ขาลงหนูตีลังกาลงเขาเลย ได้ไหม
มีวันหนึ่งถ้าแต่หนูให้ตีเลย
<laughs> กิ้งลงเลย พี่โอไม่รอเพื่อนเลย
ใช่
รีบเดินอย่างนี้พี่โอปวดท้องแน่นอนเลย โอ้ชิวมากพี่โอ หนูชิวไหม
ไม่เลยค่ะ
ไหนขอดูหน้าหน่อย <laughs> ไป สนุกไหมครับโอ้ทางนี้ ฮะโอ้โอ้ สนุกไหมทางนี้ โอ้ ยาว ดันยาวๆ อย่าหยุดอย่าหยุด ดันยาวๆ เหมือนพาเอย่ามาออกกำลังกายใช่ไหมลูก เอย่าจะมาลดความอ้วนค่ะ <laughs> เพราะหนูกินเยอะค่ะ โอ้โห อะไรลูก เนี่ย เนี่ย ไม่ต้องมีไม้ค้ำ ดูฮะ เดินตัวปิวไปเลย ดูความชันสิฮะ ไปดิคะ ถ่ายให้อยู่เนี่ย ไปจี ที่เห็นเดินอย่างนี้ ไม่ได้ชิวนะ เหนื่อยอยู่นะ
ใช่ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก ข้างหลังเอย่านี่คือเสบียงล้วนๆนะ ขนมเอย่าล้วนๆ เป้พ่อมีแต่น้ำ เป้พี่โอก็มี ถุงน้ำ
นั่ง
โอ้โห ตรงนี้
ลูกหาบเลยได้แต่คนข้างหลังอะ
<laughs> เอาเรื่อง
เตะเลยอนุญาตให้เตะ
เดี๋ยวขอ
คนข้างหลังอนุญาตเตะ
ผ่านเนินนี้ก่อน ไหนขอดูเอย่าเนินนี้สิ เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย ไปพักข้างบนไป ขอเนินนี้ก่อนเร็ว พักทีเดียวเร็ว ไปกันนะ เห็นไหม โอ้ฉิวเลย ฮึบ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  อะไรอะไร โอ้ ไม่ให้พ่อแซง เห็นไหมพ่อแซงเว้ย นางเอย่า
ถึงก่อน
ค่ะ พัก เหนื่อยไหมโอ้ ย่าเหนื่อยไหม
ไหนคะ
เหนื่อยค่ะ ไหน <laughs> ไปน้องเอย่า
นึกว่า
หนูอยู่น้ำไหล
ไปไม่ถูกทาง
ฮะ โชว์เลย โอ้โห น่าสนุกโอ้
อีกหนึ่งนาทีเลย
ไปย่า
เอามอง
เดินนำ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบชึบไปเลยลูก อืม
โอ้กล้ามขาขึ้นเลย
<laughs> เอาดิ ฮึบฮึบ โอ้โห มันละค่ะ สนุกไหมคะ
สนุก
อะไรของเธอ อะไรของเธอ โอ้นุ่นดูพี่โออยู่นู่น
เอา
ไป อันนี้คือเนินสุดท้าย หรือเปล่าเอ่ย สุดท้ายแล้ว เออนี่คือชุดสุดท้ายนะฮะ
จะถึงที่ราบแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
จะถึงที่ราบแล้วเหรอ
ใช่
ที่ราบอีกหนึ่งกิโล
ไปเดินไปเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ไป
ตามมันนะคะ
เจ็ดร้อยกิโลถึงหลักแสนอ่ะ หกเจ็ดร้อยกิโลอ่ะ
หกเจ็ดร้อยกิโล เฮ้ย นี่ไม่อยากช่วยนะฮะ จะได้ มีความพยายาม ช่วยเหลือตัวเอง ไม่งอแง จะได้ไม่งอแง ลุย ฮึบ อืม ถ้าเอาแต่ช่วย ก็จะได้ช่วยตลอดไป ต้องหัดให้มันเดินเองซะมั่งปล่อย ให้มันล้มเองซะบ้างใช่ไหมคะ
คะ
ถ้าหนูถ้าพ่อช่วยหนูพ่อก็จะได้ช่วยตลอดไปใช่ไหม
ใช่
ต้องให้หนูล้มเองซะมั่งใช่ไหม หัดเดินเองล้มเอง ต้องมีลุกมีล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ใช่ไหม ล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องปกติค่ะ เนี่ยเต้นโชว์เลย อะไรเนี่ย ไอโอเข้าขั้นระดับเทพละ <laughs> เหลือไอตัวเนี้ย อ่าชิว ไป มัน มันลมบ่จอยลมบ่จอยอยู่นี่ เออ อากาศร่มรื่นมากเย็น เจอลูกหาบ เหนื่อยอยู่นะแต่สนุกใช่ไหมลูก
ค่ะ
อะไรอีก อะไรอีก ฮึบฮึบ
ไก่เสียมองกินไก่ยืนถึงมือไหม ไก่ได้ ไก่
ลุย ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆลูก ยุ่งยุ่งยากกับถุงเท้าอยู่นี่แหละ เธอนี่ ดูทุกก้าวนะลูก เก่งค่ะ
เอา
หืม
เจ็บ
หืมเป็นไร
มือมันโดน
น้องมาค่ะ ระวังค่ะ นี่โอ้ยเจ็บละ สู้ไหม สู้ค่ะ ขนาดนี้แล้ว ขอสองมือ จุจุ
ดูดู
นี่คือ ดันเนินดันเขาลูกสุดท้ายฮะ ลองดูยาวๆ ว่าจะ เส้นทางเป็นยังไง ใช้กี่นาที อันนี้ จุดนี้ฟิลประมาณ เสือโคร่ง <laughs> ของ ภูสอยดาว ลุย หรือเอาจริงๆก็ เขาลงสุโขทัยก็ทางแบบนี้เลยนะหนู ถ้าหนูเดินนี่ได้ก็เขาหลวงก็ได้อะลูกไป เร็ว ทำอะไร ยืด ไป อย่าตูดนะนี่ <laughs> ฮึบฮึบฮึบเลยอ่าลองโชว์ดิ ใช้มือช่วยก็ได้ไม่เป็นไร ได้ค่ะ ใช้มือช่วยได้ค่ะเก่งค่ะ เยี่ยมค่ะ โอ้ทางมันมาก เหมือนเขาหลวงไหมโอ้
ไปยังไง
ไปเลยค่ะลองคิดเอง ลองคิดเองหาทางที่ง่ายที่สุด เดินง่ายที่สุดปลอดภัยที่สุด โอ้คลิปนี้สนุก ขอปล่อยยาวๆนะ ให้เห็น ว่าเอย่า ก็ทำได้ จีโอนี่สบาย นางล้มลุกคลุกคลาน <laughs> ต่อไปหนูจะเข้มแข็งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อือ ฮึบ อุปสรรคแค่นี้เอง ฮึบ มาดู เอย่าเลือกลายกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ลิงลมเรียกพี่ ลิงลมเรียกพี่ เออมันไม่ได้เดินง่ายๆนะตรงนี้ดิแล้วทำไมมันขึ้นได้วะ เห็นไหมพอหนูดันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดียวเห็นไหม ฮึบเดียว
เดินบันไดแล้วนะ
ชึบ
เวลาขึ้นบันไดนับขั้นด้วยนะ มีรางวัลให้กับคน ใครรู้จักขั้นบันได
มีขึ้นบันไดด้วย
มีบันไดเลื่อนด้วย
มีลิฟต์ด้วย
มีลิฟต์
ค่ะมีบันไดเลื่อนด้วย
ฮะ
ไปไป
เหรอ
มีกระเช้าด้วย ขาลงมีกระเช้าด้วย
คืออะไร
นะ
คืออะไร
กระเช้าไง
คืออะไร
กระเช้าขาลง
คืออะไร
ไม่ต้องเดิน
ทำยังไงอะ
<laughs> ก็ไปยืนอยู่หน้าผาหล่มสักไง แล้วก็ โดดลงไปเลย <laughs> ไป ลุยเจอบันไดแล้วฮะ
ไหนอะ
นี่ไง บันไดไม้ ไม่ได้ถ่ายรูปเลยทริปนี้ ถ่ายคลิปให้เอย่าอย่างเดียวกับโอ้อย่างเดียว อย่าเพิ่งครับพี่โอ้รอกันครับ รอก่อนลูก น้ำพกมาสามขวด สามคนกินไปประมาณ <laughs> ครึ่งขวดเล็ก <laughs> พกมาทำไมไม่รู้เยอะแยะ
อันนี้เขาเรียกว่าบันไดผีกองแปะ
หิวน้ำ
โอ้ลุย อ่ะดูต่อเนื่องดูดิ จะสักเท่าไหร่
โอ้ ไม่นะ
ไหน ขอดูหน่อย ขอดูเอย่าหน่อย